และโจทย์สุดท้ายคือ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สี่ แบรนด์นะคะ จะต้องตัดชุดตามความต้องการของลูกค้า วี ไอ พี ของพวกเราทั้ง สี่ ท่าน ลูกค้า วี ไอ พี ของเราจะมาแค่เสียงเท่านั้นค่ะ
ผมอยากได้ชุดไปงานรับรางวัลและซิทดาวน์ดินเนอร์ต่อ
ฉันอยากได้ชุดไปงานที่จะบอกลาความโสดและโปรโมทความแซ่บ
อยากได้ชุดไปดินเนอร์กับเพื่อนสาว
ฉันคือเซเลบที่มีคนตามหลักล้าน กำลังจะไปออกงานพรมแดง
แล้วเราจะได้รู้กันแล้วว่า ใครที่จะได้เป็นสุดยอดดีไซเนอร์ ของ Thai Designer Challenge จุดฝันแฟชั่นไทย by DIPROM ครับ ติดตามความสนุกได้ทาง Facebook และ YouTube Woody สร้างสรรค์รายการโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม